อะหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังพันเต ภัตตานิสปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
โอกาสนี้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาที่แม่
ุ ขอเชิญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านรอง ท่านปลัดหัวหน้าส่วนราชการญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ ได้มาร่วม ทำบุญเนื่องในวันเสาร์ วันนี้เขาให้แต่งเนื้อแต่งตัวออกทีวี ด้วยความตั้งใจ ในเรื่องของการ เป็นหน่วยงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ทุจริต ไกลไป จริงๆแล้วชีวิตของคนเรา ถ้าเราดูถึงความจำเป็น ของทรัพยากรที่มาอำนวยความสะดวก ในการใช้ชีวิตของเรา ก็คือ อาหารการเป็นอยู่ ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค แล้วก็ปัจจัยที่เกื้อกูลตามความเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคปัจจุบัน เช่นยานพาหนะ หรือเทคโนโลยีด้านการสื่อสารที่เข้ามามีบทบาทกับเราอย่างมากที่จะดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข นั่นคือความจำเป็นขั้นพื้นฐานของคนเรา ส่วนที่มันงอกเงยไป จากนั้น ก็คือมัน ก็เรียกความสุขจากปัจจัยภายนอกเนี่ย มันเป็นความสุขที่มัน ต้องแสวงหาต้องเพิ่มพูนมันเรื่อยๆเมื่อต้องแสวงหาเพิ่มพูนมันเรื่อยๆเหมือนเราทานอาหารวันนี้อร่อยเราก็อยากจะอร่อยกว่านี้ ได้ยินเสียงที่ไพเราะ ก็อาจจะอยากไพเราะต่อหรือเพิ่มพูนเรื่อยๆ ดังนั้นเมื่อ ความต้องการมันไม่หยุด สุดท้าย คำว่าเกินตัวมันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา แต่ถ้าบุคคลโดยพื้นฐาน ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ได้ไว้ เพื่อให้เราได้ตรวจอันตนไม่พึงมีพึงได้มันก็จะกลายเป็นปัญหาของสังคม ที่ตามมา ดังนั้นถ้าเรามองจากตัวเราเป็นพื้นฐานก็จะเห็นว่า ใน การดำรงชีวิตของเรา ถ้าเราสามารถที่จะ มีฐานของใจที่มันถูกต้องหมายความว่า หิริก็คือความละอายต่อบาปกรรมที่จะเกิดขึ้น โอตตัปปะคือความเกรงกลัว อันนี้น่าจะดีกว่า มันเป็นคุณธรรมที่อยู่ในใจเรา ถ้าเราละอายต่อบาปกรรมที่เราจะทำอกุศลกรรมทั้งหลายทั้งปวง ทุกทั้งตัวบุคคลและก็คนรอบข้างเรา ถ้ามีฐานของใจอย่างนี้มันก็สิ่งที่เป็นคำว่าคอร์รัปชันมันก็ไม่เกิด ดังนั้นแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเราเกี่ยวข้องกับสังคมเนี่ย มันจะมีวัฒนธรรม ขององค์กร ในบางส่วน อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วเป็นสิ่งไม่ดีไม่งามเราก็ละ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะของคนเราให้มันดีขึ้น ประการที่สามคือสิ่งไหนเขาบอกคิดอย่างเก่าทำอย่างเก่าก็ได้อย่างเก่า ภาษาพระท่านบอกภาวนาคือพัฒนา สิ่งใหม่ที่เกิดคุณเกิดประโยชน์เราก็ทำ หลักคิดง่ายๆก็คือว่าคนเราในขณะที่โกรธเนี่ยเมตตามันก็จะหายอะเนาะ แต่ในขณะที่มีเมตตาเนี่ยความโกรธมันก็หายเช่นเดียวกันแสดงว่าจิตที่มันเกิดแต่ละดวงละดวงเนี่ยมันไปผูกไว้กับสิ่งใดต่างหาก ถ้ามันผูกไว้กับสิ่งที่เป็นกุศลธรรมเนี่ย
ก็ รับธรรมะจาก
มันก็จะเดินทางของมันเป็นเส้นสายของมัน
ท่านรองเจ้าคณะ
ถ้าไปผูกไว้อกุศลธรรมคือจ้องพยายามที่จะหาเนี่ย
จังหวัด สุรินทร์นะคะพระครูปริยัติกิจธำรงนะคะ
ยังไงมันก็จะไป
ทุก วันนี้ท่านมาเป็นประธาน
อันหลักอันเนี้ยสำคัญคือคือการภาวนาคือพัฒนา
ฝ่ายสงฆ์
จิตใจให้เราเลือกทางเดินที่ถูกต้องดีงาม
ค่ะ
ชีวิตเราก็จะไม่มีปัญหา เมื่อเราเลือกทางที่ถูกต้องดีงามแล้วเราก็ต้องหมั่นรักษาแนวทางที่ถูกต้องดีงาม ดังนั้นในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามจะสร้างกฎเกณฑ์กติกา เงื่อนไขต่างเหล่านี้อันนี้มันใหญ่ แต่ถ้าเราดูในใจของเราเราก็ใช้หลักประมาณนี้ก็อยู่ได้อย่างเป็นสุขก็ อนุโมทนา ใน กิจทั้งหลายทั้งปวงที่เราใช้คำว่า ซอฟต์พาวเวอร์ จริงๆแล้วถ้าหลักทางพุทธศาสนาก็คือการส่งสั่งสมทีละเล็กทีละน้อย ที่เป็นกุศลธรรมเนี่ยมันก็เติบโตเช่นเดียวกันมันก็ค่อยขยายตัว สั่งสมสิ่งที่ดีงามทุกท่านผู้มีส่วนร่วมในการสั่งสมคุณงามความดี แต่ละอย่างละอย่างก็หลอมรวมเป็นพลังบวกพลังแห่งความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นแก่เราท่านทั้งหลาย ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละเราท่านธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัญจันตุสัมปโรโควินัสตุมาเตภวัน โยสุขีติขายุโกภวะอภิวันทนาสีลิสนิน วุนธรรมปจายโนจันตารโอธรรมาวันติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัมปมังคลังราคันตุสัม วตาสัมภบุญธานุภาเวนัสตาโสติภวันภวตุสัมปมังคลังราคามปสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
ก็ จะเริ่มตักบาตรแล้วนะคะ ท่าน รองเจ้าคณะจังหวัดก็ รับดอกไม้จากพี่ฟ้าใสนะคะ ก็ ท่านตักบาตรโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ ประธานในพิธีในวันนี้นะคะ
ขณะ ขณะนี้ท่านพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ได้นำเหล่าข้าราชการ และก็พ่อค้าประชาชนนะคะเป็นกิจกรรมดีๆที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คงความ เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ด้วยการอนุรักษ์ผ้าไทยใส่บาตรกับพี่ช้างทุกวันเสาร์นะคะสัญญาใจที่เราไม่ได้นัดหมายกันนะคะมาพร้อมเพรียงด้วยพลังบุญพลังบวกให้กับชีวิตเช้านี้นะคะเป็นเช้าที่สดใสเหมือนกับทุกๆวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ในหลายภาคส่วนเช่นเดียวกันที่ได้ร่วมอำนวยความสะดวกในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายด้านอาคารสถานที่ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะทุกเสาร์เช่นเดียวกันท่านได้มอบความสะดวกสบายให้กับเรานะคะทีมงานของเราร่วมด้วยช่วยกันสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์โดยท่านพระสุขขอนมีชัยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์นะคะได้ให้น้องๆพี่ๆทุกท่านได้มาร่วมด้วยช่วยกันทุกวันเป็น
ค่ะการนี้ก็เป็นกิจกรรม
กิจกรรมที่ สู่จิตใจนะคะ
ส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะนุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างทุกๆวันเสาร์
เกิดขึ้นที่ใจพลัง พลังบุญที่เสริมในครั้งนี้นะคะหลายท่านมาเองโดยที่
หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์
ไม่ได้นัดหมายหรือว่าไม่ได้ถามว่าวันนี้ จะมีหรือไม่มีนะคะท่านมาโดยสัญญาบุญจริงๆนะคะ
นะคะ กับบ้างเขาหมดเลยเนาะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ก็ เราก็มาร่วมกันทำบุญตักบาตร
ทางประชาสัมพันธ์ของ
นุ่งผ้าไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์อาจจะเอ่ยเอ่ยนามของท่านไม่หมดนะคะ
ทุกๆวันเสาร์
ขอบคุณ
กิจกรรมทางจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะที่ส่งเสริมวัฒนธรรม
หลายภาคส่วนด้วยกันหัวหน้าส่วนนะคะ หรือทุกท่าน
นะคะ
ที่มาร่วมกิจกรรม
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ
ร่วมด้วยเชิดชู วัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์นะคะรักษาประเพณี
เพื่อดำรงคงอยู่ไปยิ่งยืนนานนะคะเพื่อนสี
อันงดงามนี้ไว้นะคะ
ค่ะ ทุกๆวันเสาร์เราก็จะเห็นกิจกรรมดๆ
ลาย ลายเซ็นของท่านีนะคะ
ของทางจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ
คือพลังใจของสำนักงานนะคะในการปรับปรุงงาน
แบบนี้นะคะ
ลงชื่อให้กับเรานะคะเช็คอินให้กับเรานิดนึงนะคะ
ร่วมใจกัน ทำบุญตักบาตรนะคะนุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ
เรา มีการเช็คข้อมูลว่าหน่วยงานไหนนะคะที่ให้ความร่วมมือ
กิจกรรม ที่ร่วมกันมาได้สามปีแล้วนะคะเพื่อนซีแล้วก็
โดยที่ไม่ต้องมีการบังคับกันเลยนะคะท่านมา
คงจะมีต่อต่อไป
หลายหน่วยงาน
ยิ่งยืนนานนะคะ
มานะคะมากมายนะคะหลายท่านด้วยนะคะหลายครั้งด้วยนะคะลงชื่อให้กับเรานิดนึงนะคะ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็ ดีใจนะคะแล้วก็
เรามีเกียรติบัตรนะคะ
ที่ได้มีส่วนร่วมเผยแพร่
มีการ มอบเกียรติบัตรให้นะคะ
กิจกรรมอันดีงามของชาวจังหวัดสุรินทร์ของเรา
หรือหลายท่านบอกว่า
เพื่อเผยแพร่กิจกรรมนี้
ไม่จำเป็นนะคะเกียรติบัตรเรามาด้วยใจก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ไปสู่ทั่ว โลกนะคะ ขอบคุณ
ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะที่
อีกเช่นเคยในเสาร์หน้านะคะหากไม่มีภารกิจใดๆก็ตาม
ทุกคนทุกท่านนะคะ
ก็
มาร่วม
เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าเหมือนกันนะคะ
รับชม รับ
ขอบุญไว้
ดูชมกิจกรรมดีๆของทางจังหวัดของเรานะคะ
หลายท่านประทับใจกล่าวบอกกล่าวเล่าขานกันไปนะคะ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
ที่นี่จังหวัดสุรินทร์ของเราไม่เพียงแต่จะ
เราก็
ไม่เพียงแต่จะมีลานกิจกรรมบุญหน้าเสด็จพ่อรอห้าที่ว่าการอำเภอเมือง
ดีใจนะคะที่ได้เผยแพร่ในส่วนจุดนี้นะคะแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องของเรานะคะ
จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้แต่เรายังมีสิ่งดีๆ
ขอ อำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจงช่วยดลบันดาล
ของ คนสุรินทร์ที่รังสรรค์ขึ้นมานะคะ
ให้กับทุกคนทุกท่าน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อร่อยนะคะ
มีอายุวรรณะสุขภละปฏิฐานธนสารสมบัติ
ฝีมือของ พี่ๆน้องๆของจังหวัดสุรินทร์ของเราหรือว่าคนถิ่น
ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ
ที่ได้รังสรรค์อาหารที่เลิศรสมาให้กับเราชาวจังหวัดสุรินทร์ได้ชิมนะคะก็เรียนเชิญทุกท่าน
ก็เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
ที่ตลาดนัดหน้ามณฑลพิธีแห่งนี้นะคะหรือใกล้ๆนี่เองนะคะสิ่งที่สวยสด
เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์และเป็นกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะเจอกันในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
งดงามมากเลยนะคะ ไฮไลท์ใหญ่ๆในตลอดของ จังหวัดสุรินทร์เราคือผ้าไหมพื้นเมืองใช่ไหมคะ เรียนเชิญทุกท่าน เข้าชมได้เลยนะคะ บางท่านว่าไม่ได้ตั้งใจ